ป่าบักเขียบยายเล็ก เก็บสดๆจากต้นจ้า
เออนั่นแหละ เร็วดิ มันสุกบอก
สุกแล้วห่างหมดแล้ว
เด็ดสิเด็ดควนมันผู้ดัก
เขาจะถ่ายด
ก้านู จะถอดออก
รีบมัดนะ
ทุกคน
ลูกเบลเลอร์เลย โอ้ <laughs> ไม่เอาลงมา
เนี่ยเอาลูกเนี่ย
มาดูจะ
เอาลงมา
เอาเลย
เนี่ยเอาลูกเนี่ย
เดี๋ยวนี้
นี่เก็บ
โอ้
แม่มา
ว้าย
แม่มาเฟือง
มาเฟืองมานี่เร็วเร็วมาเฟืองมานี่เร็ว
เออนั่นแหละ
มาเร็ว โอ้โห มาเขียบยักษ์ยายเล็ก
นี่ลูกนึง นี่
เนา
ได้แล้วเนี่ย
ถือ
เธอถ่ายยัง
เอาถือดีๆมาเขียบยักษ์ยายเล็กโอ้โห
เธอนี่มาเนี่ย
ลูกนี้ได้ป่ะเนี่ย
ไหน
ยิบดูดิ
ได้มันไอ้นี่แล้วไงมันตามไอ้นาวเบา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 
ตื่น
อย่าโยน
เบาเบา
จะโยนทิ้งเนี่ยลูกนี้
นี่ก็ได้แล้วเนี่ย
ได้ป่ะ
ฟัง
อย่าโยนอย่าโยน
ลูกเนี้ย
มาเร็วมาเร็วเฟืองมานี่เร็ว ไหน
โอ้
มาเขียบยักษ์ยายเล็ก
มันอ่อน ไอ้นี้มันต้องไปทำความสะอาดก่อน
เอาโชว์สิ
ทำความสะอาดก่อน
เอาเทียบกับหน้าสิหน้ากับน้อยหนาไหนใหญ่กว่ากัน เอามา
ต้องไปทำความสะอาดก่อน มันเป็น เอามา
เต็มตะกร้าแล้วนะคะ
อย่าลูกอย่า
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
มันหยดจิ้มต้อง
ขอดูเฉย
กินหน่อยกินให้แม่ดูหน่อย
ไหนอร่อย
อ่ะ เอาท่านี้ป่ะเนี่ย
อร่อยนี่ไงเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
โอ้ยลูกนั่นบักใหญ่เลยนะเอาอาทิเกาะมา
เห็นไหม
ไอ้นั่นน่ะเกี่ยวนะเอาเกี่ยวมา
อยู่รองเท้าน้องดิ
คุณยายปีนแล้วนะคะ
อ้าว อันนี้ลูกเล็ก
เนี่ยกิ่งแกหักแล้วเนี่ยลูกนึงเนี่ยบนหัวเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย เอามา เอาได้ไหมตรงนั้น
มันต้องมีอะไรเกาะ กับหัวไอ้นั่น
โอ้ย
โอ้พาหมามาละ
เฟืองเฟือง โอ้ยหนาว
จะเน่าแล้ว
เขียบยักษ์
ลูก
ดูความซนของยายเล็กนะคะ ดูความซนของยายเล็กนะคะ ดูนะคะ ดูดิ อย่าโยน
โอ้ย
ดูดิดูความดื้อของยายเล็กนะคะ ลงมาเลย
ปีประกายติเหรอคืนได้เลยลงมาได้แต่โอ้ยมาคุยลุก
โอ้อันนี้มะนาวคุณยายเล็กนะคะ
ระวังยุงกัดนะ
ไปนะไปตรงเปไปตรงเปตรงนู้นไป
มะนาว เต็มต้นเลยค่ะทุกคน
เอาลูกนี้ก่อน
ดกมาก
นี่มันเยอะต้องระวังลูก มันเป็นไข้เลือดออกให้
ดูสิคะทุกคน ลูกใหญ่มากมะนาวใหญ่เล็ก ลูกเบลอเลย
อย่าเอาหน้า คนปลูกแล้วกัน
เอา
เดี๋ยวให้ดูก่อน
โอ้โห
ขายได้เลย
มะเขียบยายเล็กลูกนี้
ปลูกของไว้
โอ้ย ลูกเบลอ
นี่นนเห็นลูกนี่ไงเข้าขั้วเลย ไม่ต้องว่ากัน
มีมะเขือน้อยลูกนึง
ปลูกหญ้าเจ้าของมิตรลงทุน
อึ๊บ
มันบ่ได้ กินหมดแล้วเหรอหรือแจก
แจก
แหม ไปขี้โม้อีกต่างหากเห็นป่ะ ลูกยายเล็กขี้โม้
สวนไปสวนมะนาวยายเล็กมาทั้งสวนมีอยู่2ต้น
ยาย
เต็มตะกร้าแล้ว
ไปลูกใหญ่ๆถ้ามีคนอยู่ ยายอยู่ก็ไม่ต้องซื้ออะไรเนี่ยซื้อแต่หมูแต่หมา
เก็บกะเพรา เอาแต่กะเพราแล้วไม่ต้องเอาดาวเรืองนะ
ดาวเรืองก็ นั่นน่ะ นี่ไงมะเขือ
ไหนหนึ่งลูก
อ่อนๆ อยู่โน่นน่ะเยอะแยะทางโน้นน่ะ
ชิบ อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ โอ้ย ไหน คือยาว มันเป็นลูกยังอ่ะ
เข้าไปดิ ลูกมันอยู่ข้างในนะไง มีแต่ลูกเนี่ยมีเพียบเลย
โอ้
อยู่พวงด้วยป่ะ
เอามะเขือพวง
แล้วมะม่วงอ่ะ
มะม่วงเอาไว้กินนี่ ไหน
มาดูซิเนี่ย
โอ้โห
ดูสิ
สุดยอด
ตัดได้นะ
นี่คือเอาไว้โชว์เต็มที่ เดี๋ยว จะบังหน้าได้หน่อย
มาทางนี้ทางนี้ นี่ กล้วยหอม
ก็หอมกำลังออก
กล้วยหอมกำลังออก เอานอไปอันยายแล้ว
นี่ก็มะนาวอีกลูกนึงนะคะ
เนี่ยว่า จะตอนให้หมด พันซะล่ะ
นะ
ลูกพ่อ
โอ้โห สวยจังเลยไหนสร้อยคอมะเฟืองหน่อยดูสิโอ้โหสวยจังเลย มะนาวได้มงกุฎเหรอ
ที่มาจับให้แม่หน่อย มาตัดเนี่ย แก่แล้ว
จึงจึง
เนี่ยเอาให้กระทายกัน
จึงจึง จึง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 โอ
แม่ดูนะ
ลูกคุ้ม้
ทุกคนบักมี่ยักษ์ยายเล็ก เอาจัดการ
จับไว้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
กี่กิโลไม่รู้
เออกิโล
เอาไอ้นั่นออกก่อนเอาไอ้ยางมัน อย่าไปไอ้นั่นไอ้ยางมันให้มัน เดี๋ยวที่ไปเอาทุเรียนมาปลูกจากต้นอยู่หรอก
ดูนะคะ บักมี่ยายเล็ก
มองไอ้กูกลาง
เป็นพวงเลย นู่นน่ะอยู่ข้างในนู่นน่ะ
เก็บไว้ก่อนแล้วก็ตอนกิ่งตอน ให้มันเกิดใหม่
มันจะไม่ตายเหรอตัดเยอะขนาดนั้น
จะขึ้นมาแล้ว กินบ่ได้ซื้อจะแก้หรอก เป็นยาน้ำนั้นคือพวง บ่ได้ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่อีหยังสารเคมีบ่มี ธรรมชาติทั้งนั้นเลย แม่ก็จะให้พ่อมันมา ดูแลเนี่ย
เอออันนี้แหละเอาไว้ตำส้มตำอ่ะแต่มันยังไม่แดงเลยยาย
ไม่แดงอันแดงมันก็ร่วงหมดแล้ว อันนี้มันก็ตำได้แล้วเนี่ยไปผสมกัน
เนี่ย เอาไว้ตำส้มตำ ไปซื้อเขาถุงละตั้ง20 บาท
ขยายพันธุ์
หน่อกล้วยอะไรกันออกมาเต็มเลย
กล้วยไข่
ว่านคุณยาย ว่านนกคุ้ม
ว่านลูกคุ้ม ว่านโอ้มีหลายอย่างลูกต้องคุณ นี่เขาเอิ้นนี่อย่างนั้นดาบมังกร
อืม
เอ้ยไม่ใช่ ดาบพระอินทร์
<laughs> เออมันยายอ่ะ เออมันยายอ่ะ
ดาบยังไม่ได้ไปตัดเอากล้วยเลย
ผักบ้านเราเต็มตะกร้าเลย ไอ้แจมไอ้แจม มา
อ้าวทีนี้ยายจะ
อุ้ยเจ็บหรือเปล่า ฮะ